มานะครับพี่น้อง FC ประเทศต่างประเทศทานข้าวกันนะคะพี่น้อง วันนี้เช้านี้ก็มีกับข้าวมีผัดขิงใส่หมูพี่น้อง แล้วก็มีผัด ผัดผักกาดดองนะคะ พี่น้องใส่ไข่แล้วก็มีไข่มะตูมซื้อมานะคะ พี่น้อง แล้วก็มีเหมือนเดิมพี่น้องเจ้านี้ชอบทานมากเลยข้าวเหนียวปิ้งใส่ ใส่ไส้เผือกนะคะ พี่น้องแล้วก็สังขยา ฟักทองนะคะ พี่น้องนี่สังขยาฟักทอง แล้วก็มีผักนะพี่น้องมีผักสลัดกับผักกาดขาวพี่น้องไว้กัดทานแก้เลี่ยนนะคะพี่น้องมันไม่มีน้ำพริกวันนี้น้ำพริกปลาทูไม่มีพี่น้อง ก็เลยผักกาดขาวผักสลัดมาไว้ทานแก้เลี่ยนนะคะ พี่น้อง ไม่มีผักปกติจะเป็นคนชอบทานผักนะพี่น้องกับน้ำพริกเงี้ยพอน้ำพริกก็ไม่มีวันนี้พี่น้องมันไม่มาขายวันนี้ ก็เลย ก็เลยไม่มีเอ่อน้ำพริกปลาทูเลยพี่น้อง กับทานกับข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ มาเด้อพี่น้องประเทศต่างประเทศทานข้าวกันนะคะ หันให้พี่น้องดูว่า โอ้ฟักทอง ฟักทองเขา ขยะฟักทองนี่ก็น่าทานนะพี่น้อง ไข่มะตูมซื้อมาพี่น้อง ซื้อข้าวหมดเลยพี่น้องไม่ทำหรอก ถ้าเราทำงานเราไม่มีเวลาทำนะพี่น้องเนาะ มาเด้อพี่น้องเด้อทานข้าวน้ำกัน ข้าวไรซ์เบอร์รี่ เดี๋ยวขอชิม ผัดไข่ใส่ผักกาดดองนะคะ พี่น้องเป็นอย่างไร ชิมดูก่อนนะคะ ว่าอร่อยไหม อืม อร่อยพี่น้อง อืมลืม พี่นภาปิกป่นมาทานกับ ไข่ต้ม อันนี้พริกน้ำปลานะครับพี่น้องพริกป่นใส่มะนาวใส่ชูรสนะคะพี่น้อง มาทานกับไข่ต้มนะคะพี่น้องมันจะเข้ากันนะ อืมเถิบมาหน่อยนึงพริกน้ำปลา อยู่ใกล้กัน ไข่ต้ม พี่ก็แคบนะพี่น้องโต๊ะเขา อ่ะไปท่านี้แหละพี่น้อง หานะพี่น้องซีทานข้าวกันค่ะ แซ่บๆ อืม เรียกทานไข่กันนะพี่น้องฟองเช้าๆ อืม ให้พี่น้องดูอะไรใกล้ๆนะไข่มันเป็นสีทองเลยนะพี่น้อง ไข่เป็ดอะนะ มันเป็นไข่มะตูมกำลังหนึบๆให้พี่น้องดู นี่ค่ะพี่น้องมันเป็นสีทองงี้เลยนะไข่มะตูมไข่เป็ด น่าทานมากพี่น้อง เราก็ไปตักอันนี้มาก่อนพริกน้ำปลา พริกปลาเนี่ยพริกป่นก็เป็นสีเนี่ยพี่น้อง ใส่พริกป่นใส่มะนาวใส่ชูรสพี่น้อง อร่อยอยู่นะ กินกับไข่ต้ม คุณกินทานไข่ต้มพี่น้องเนาะ อืม อันนี้มีน้ำพริกพี่น้องเนี่ย สลัดไปเลย อืม แกเลี่ยนอ่ะชอบทานผักอยู่แล้วพี่น้อง เราทานแต่เนื้อสัตว์ไม่ได้พี่น้องต้องทานผักด้วย ตัดผักสลัดตามเลยพี่น้อง แล้วก็มีนี่พี่น้องผักกาดขาวด้วยนะ มันมีน้ำเคาะๆน้ำก่อนอืม ผักกาดขาวด้วยพี่น้อง ทานไปด้วยกันเอาไข่ต้มกันพี่ปลานี่แหละแก้เลี่ยนนะพี่น้องถ้าคนไม่ชอบทานผักอาจจะทานไม่ได้แต่เราชอบนะพี่น้อง อืม ผักมันจะตัดกับเค็มๆกับพริกน้ำปลามันก็ตัดกันพี่น้อง อืม ผักอะไรสารพิษในปลอดสารพิษนะพี่น้อง ผักนี่ไม่ได้ฉีดยา อืม ม้วนพี่น้องม้วนเลย อืม ลองชิม ผัด ขิงใส่ใส่หมูด้วยนะพี่น้อง ป้าผัดแบบว่า คนแก่ทำเนาะพี่น้องเนาะช่วยแกซื้อลองชิมดูก่อนนะ ผ่านไหมเนี่ย แต่ผัดกาดโอเคผักผัดผักกาดอร่อยอยู่นะผักกาดดองอร่อยอยู่นะ ลองดู อืม ใช้ได้อยู่พี่น้อง ใช้ได้อยู่นะพี่น้อง อืม ผัดนี่ก็โอเคอยู่นี่ พอได้พอได้ ผักกาดดองใส่ไข่ ผักกาดดองใส่ไข่ก็พอใช้ได้อยู่พี่น้อง ถ้าทานข้าวก็จะมีไข่ มีไข่ทุกวันนะพี่น้องอย่าเพิ่งเบื่อด้วยพี่น้องเด้อว่าทานกับข้าวอะไรมีไข่ทุกวันเพราะว่าต้องทานทุกวันนะคะพี่น้อง กับข้าวก็ก็ไม่ซ้ำหรอกพี่น้องว่าวันนี้มันมีผัดขิงผัดผักกาดดองใส่ไข่แต่ว่าสังขยา น้องอย่าเพิ่งเบื่อด้วยว่าชอบทานกันเลยซื้อมาอีกนะพี่น้อง วันก่อนก็ทานนะพี่น้องเนาะ และไอ้นี่วันก่อนก็ทานนะแต่ก็ซื้อมาอีก ข้าวเหนียวข้าวเหนียวปิ้งนะพี่น้อง เหนียวปิ้งใส่ใส่เผือก โชว์พี่น้องทุกวันเลย พอทานข้าวเสร็จแล้วก็ทานสักอันหนึ่งแค่นั้นเลยพี่น้องสายๆก็ทานใหม่ ผัดขิงผัดขิงใส่หมู ใส่เห็ดหูหนู ใส่แครอทด้วยนั่นแหละพี่น้อง แต่ว่าแกใส่ซีอิ๊วเยอะมันเลยดำเนาะพี่น้องเนาะ มันดำนะพี่น้องแกใส่ซีอิ๊วเยอะ เนี่ยชอบทานแบบว่าผัดขิงนะพี่น้องต้องใส่ขิงเยอะๆนะชอบนี่ขิงมันน้อยนะ เนาะ ใส่ขิงเยอะนะพี่น้องเผ็ดๆเนาะอือแซ่บหลายนี่เคี่ยหาที่ขิงก่อนเด้อ อืม ชอบทานขิงนะพี่น้อง ผัดขิงใส่อะไรมันเลี่ยนไปหน่อยทานผักเข้าไป <laughs> ประกาศขาว กับแก้ม <laughs> ผักกับแก้มแก้เลี่ยน ไม่เผ็ดนะพี่น้องแต่ละอย่างมันเลยเลี่ยน แต่ว่าจืดๆนะพี่น้อง แต่ผัดประกาศเราเขาโอเคอยู่นะพี่น้องใช้ได้อยู่ ผัดแก แกใส่ น้ำเยอะพี่น้อง ทานไปติไปเนาะ <laughs> มีให้ทานก็ดีนะพี่น้องเนาะยังจะมาติอีก <laughs> ม้วนผักทานซะเลยพี่น้องมันเลี่ยน มันบ่เผ็ด ชนโต๊ะชนโต๊ะขอโทษเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องยินเสียงการ้องหรือเปล่า มันมาหาจิกกินลูกนกกระจิบนกกระจิบเงียบหายกริบเลยพี่น้อง พี่น้องท่านใดที่ว่ามาแล้วตอบช้าขอโทษขออภัยนะพี่น้อง ไปแน่นอนนะคะพี่น้อง นอกจากว่าเลื่อนไม่เจอไม่เจอถ้ามานานแล้วไม่เห็นก็ถ้าวันไหนเห็นก็ตามไปนะคะพี่น้องนะ ก็ขอบพระคุณมากครับทั้งพี่น้องทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเด้อพี่น้องเด้อเพื่อนเพื่อนพี่พี่ น้องๆ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ทานข้าวไปหมดแล้วพี่น้อง ข้าวเหลือ ตักข้าวมาเยอะเกิน ทานข้าวแล้วเริ่มจะอิ่มแล้วพี่น้อง เนี่ย สังขยา เดี๋ยวขอสักคำนึงพี่น้อง จะ ให้พี่น้องดู นี่ เดี๋ยวเดี๋ยว เป็นสังขยาฟักทองนะพี่น้องปึ๊บอืม ลองชิมดูคำหนึ่งนะพี่น้อง เป็นยังไง อืม อืม อร่อยไม่แกะนี่ให้พี่น้องดูเลยเดี๋ยวพี่น้องดูอันนี้นะ ข้าวเหนียวไส้เผือก นี่เดี๋ยวก่อนแกะก่อนนะครับพี่น้อง ทั่วไปพี่น้องใช้มือนะคะนี่พี่น้องน่าทานมากเลย นี่ค่ะ ข้าวเหนียวไส้เผือก เดี๋ยวพี่น้องคนย่างเหลืองเหลืองนะพี่น้องก็ได้หักให้พี่น้องดู อืม นี่ค่ะพี่น้องไส้เผือก โอ้พี่น้องดูสิ ไส้เผือกน่าทานมากพี่น้อง อืม นี่ค่ะพี่น้องน่าทานมาก ชิมหนึ่งคำหนึ่งโมงเช้ามืดตึ๊บเลยพี่น้องฝนกำลังลงแล้ว นี่ อากาศร้อนมากกรุงเทพพี่น้องตอนนี้ฝนตกแล้วพี่น้อง ดูฟ้าพี่น้องดูฟ้า มืดมากเลยให้พี่น้องดู โอ้มันสาดโดนโทรศัพท์ มาแล้วค่ะพี่น้อง โอ้ กำลังลงค่ะเม็ดใหญ่ๆ มืดตึ๊บเลยพี่น้อง มองไม่เห็นอะไรเลย ถ้าลงหนักๆจะลงให้พี่น้องดูอีกทีหนึ่ง ฝนตกแรงมากพี่น้อง